คน น้องถุงเงินคนสวย แม่เด็กแฝด แม่เด็กแฝดนะครับ ออกมากินนมละ ต่อจากป้ามีตัง มันออกมากันทีละตัวทีละตัวเลยเนี่ย วันเนี้ย ไม่ยอมออกมาพร้อมกัน มังคุดมีมังคุดมีลูก เขาแกะไว้ให้อยู่ เอากินไปกินไป กินไปจะได้มีน้ำนมให้ลูก ไม่รู้ไอ้เด็กแฝดสองตัวมันยังกินนมแม่มันอยู่เปล่า แต่ตาจับมาป้อนนมทีไรมันก็กินนะ แสดงว่ามันหย่านมแม่มันแล้วมั้ง มาดูสิครับ น้องถุงเงินน้องถุงเงินคนสวยแม่เด็กแฝด แต่ตัวเล็กมาก ตัวไม่ใหญ่